หมูย่างเมืองตรังเป็นอาหารรสเลิศ เป็นของฝากที่ขึ้นชื่อและเป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรัง หลายคนเดินทางมาจังหวัดตรังเพื่อลิ้มลองรสชาติหมูย่างที่เลื่องลือกันว่าหนังกรอบ เนื้อนุ่ม และหอมเครื่องเทศ หมูย่างโกจินก็เป็นอีกต้นตำรับหนึ่งของหมูย่างเมืองตรัง ด้วยกระแสความต้องการรับประทานหมูย่างเมืองตรังดังไปทั่วประเทศแต่ระบบการขนส่งสินค้ายังไม่ได้มาตรฐานและทันสมัยมากนัก จึงเกิดไอเดียทำผงหมูย่างขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานหมูย่างเมืองตรัง สามารถทำทานเองได้ ที่หมู่หนึ่ง ตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง นายประภาสมณีสิงห์เล่าให้ฟังว่าบรรพบุรุษได้รับสูตรการย่างหมูที่สุดแสนจะอร่อย มาจากชาวจีนที่เข้ามาอาศัยในจังหวัดตรัง
คือแรงบันดาลใจที่ที่ผมทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เครื่องหมูย่างเนี่ย เราจะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่าง เอาไปปิ้งไปทอดหรือเป็นอะไรเป็นปลาโลขาหมูอะไรทำได้หลายอย่างตัวหนึ่ง และผู้บริโภคจะได้รับรสชาติที่มันเหมือนกันกับหมูย่างที่ผมขายอยู่ทุกวันนะฮะหมูย่างเมืองตรังที่ลูกค้าเขานิยมอยู่
สำหรับผงหมูย่างโกจินมีความเข้มข้นและสะดวกต่อการปรุง สิ่งสำคัญคือเป็นผงหมูย่างสูตรต้นตำรับของเมืองตรัง ที่ทุกคนสามารถนำไปทำทานเองได้ รสชาติเหมือนกับที่ร้านทำทุกครั้ง เพราะโกจินใส่ใจทุกรายละเอียด คัดสรรวัตถุดิบชั้นดี พิถีพิถันทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้รสชาติหมูย่างเมืองตรังแท้ๆที่อร่อยเข้มข้น
ผลิตภัณฑ์นี้คือผู้บริโภคส่วนมาก เมื่อเขาไปซื้อไปทดลอง ซื้อไปทำมันเป็นสูตรเดียวกับหมูย่าง ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้
โดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง ได้จัดทำโครงการบูรณาการภาคีพัฒนา เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการตลาดโอท็อปตรังยั่งยืน โดยส่งเสริมผงหมักหมูย่าง หมูย่างโกจิน ยกระดับเป็นสินค้าพรีเมียมต่อไป